เหล่าข้าไทย ใจภักดิ์รักชูชาติ กราบพระบาทบพิตรอดิศร ทศราชสยามินทร์ปิ่นนคร ร้อยสุนทรกลอนการผ่านวจี วโรกาส หกสิบเก้า พระพรรษา ปวงประชานอบน้อมพระทรงศรี ขอพระองค์สุขเกษมเปรมปรีดี องค์กษัตริย์ฉัตรธานีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภาพรพุทธรัตน์ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการพร้อมคณะผู้บริหาร สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข